ดีสบายดี ดีสบายดี สบายดีเด้อสบายดีเด้อมื้อนี้กับแม่องเนาะจะพาย่างไปหาเซลเนาะก็ขอมกขอบเจอเด้อมาทักทายสบายดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ ฝั่งลาวเนาะแล้วก็ทุกมุมโลกเนาะที่เฮามา ติดตามแล้วก็เฮามากดไลค์กดแชร์เฮอกับพระติดตามแม่องเด้อทุกคนเด้อ สบายดีมื้อนี้กับแม่องสีย่างไปหาเซลเด้อมาไปเด้อแม่องสีย่างตามทางพาไปหาเซลเนาะเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรทาง บ้านแม่องงามบ่ที่เจ้าไปนำกันเลยพากันย่างไปนำกันเลยเนาะที่เจ้าเนาะ สบายดีสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับแม่องอีกเนาะ สบายดีเด้อทุกคนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะที่เจ้าเนาะ อ๋อแต่เหิน อย่าย่างไปหาเซลมัน ย่างไปหาเซลพุ่นแหละ ย่างเลาะทางไปหาเซลก่อนบ่อนอันหายเขา บ่อนหานถือเขาหายเขาเพิ่น ไปถามเบิ่งราคาเขาเพิ่นนะเท่าใดแหละเดี๋ยวนี้ สิเจ้าเอ้ย อ๋อแต่เหินย่างไปหาเซลก่อนเด้อ สิไปหาเซลบ่อนหานอันนั้นพุ่นแหละหานนั่น หานอันหายเขาซื้อเขาพุ่นแหละพุ่นแหละหาแวะปั๊มน้ำมันไปก่อนเจ้าเอ้ย แวะซื้อขนมปั๊มน้ำมันก่อน มื้อนี้ผ่าอันแม่องค์ผ่าอันเลาะได้มื้อนี้เลาะ <laughs> เลาะเมือง มาซื้อขนมปั๊มน้ำมันก่อนเนาะ แวะปั๊มน้ำมันก่อนที่เจ้า ปั๊มน้ำมันก็สิประมาณนี้เนาะคือเหินนั้น แม่องค์นี่แหละปั๊มน้ำมันกะ เอาซื้อขนมก็เด้อทุกคน ย่างออกแต่ปั๊มบัดนี้กะ ย่างออกแต่ปั๊มสิไปหาเหินเซลบัดนี้ พี่เจ้าเอ้ย ย่างไปหาเหินเซลก่อน ไปเด้อไปเด้อไปลิ้นน้ำกันไปหาเหินเซลไปลิ้นน้ำกันเด้อ อันเดทาง แต่เหินเซล จะน่าก็ฮอดนั่นน่ะบ่อนอันนั้นแหละบ่อนคนอัน บ่อนคนอันนั้นแหละบ่อนคนซองคนอันนั้นก็จังน่าก็ฮอด รอบบริเวณทางไปอันนี้ก็เหินคอยค่ะเหินเซลนี่ประมาณบ่ฮอดอันร้อยเมตรย่างมาลิ้นน้ำกันเนาะเจ้าเนาะฮอดแล้วเด้อวันนี้นะมาฮอดเหินเซลแล้ววันนี้นะฮอดแล้วฮอดแล้วมาฮอดเหินเซลแล้วมาฮอดหานเซลแล้วหานเซลเพิ่นซื้อเขาให้เขาเด้อสิเจ้าให้ทุกอย่างเห็นบ่ไอเดเซลก็ดิฮัลโหลเฮ้ยเซลเฮ้ยงามอยู่มาฮอดเออเซลแล้วเด้อนี่เด้อจะได้ยังกะนั้นเด็กเพิ่นให้สิประมาณประมาณนี้เนาะเขาก็สิจะเอาเห็นอันนี้มาหาเซลแล้วนะจุจะเออบ่ได้เห็นเซลแต่หึงเลยมาพบเซลมาฮอดเหินเซลแล้วมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปโซนที่เจ้าเอ้ยมาเลาะมาเลาะกลางบ้านมื้อนี้ <laughs> มาเลาะกลางบ้านที่เจ้าเอ้ยนะเด็กเพิ่นก็การให้ซื้อเขาอยู่กำลังเพิ่นซื้อเขาได้เซล <laughs> มึงได้ผู้มาให้เขาคือกะหลายๆเด้อมื้อนี้นะยังนั่งขาเพิ่นอยู่บ่ได้มาลิ้นนะเพิ่นแต่เฮิงแล้วมื้อนี้นะบ่ได้ไปโซนแล้วก็มาแวะลิ้นน้ำเซลมื้อนี้นะเฮินเซลกับเฮินคอยก็ประมาณนั้นบ่ฮอดร้อยเมตรย่างมาตามทางนี่แหละทางเยอะอันนี้แหละทางอันนี้แหละเจ้าเอ้ยเห็นบอกเขานะบักหลายๆเพิ่นซื้อนี่เห็นบ่เห็นบ่นะเขาเซลคอยซื้ออันนี้ผู้ซอยผู้ซอยเซลอันนี้คือเจ้ากลับมือแล้วผู้อันนายอันนี้ก็ได้มานั่งลิ้นน้ำเซลแล้วก็เซลยังบ่ทันแล้วเว้ยแล้วก็เพิ่นยังซื้อเขาอยู่ก็นั่งทานเว้าผู้เดียวอยู่แวบๆอยู่นี่สบายดีสบายดีอันนี้กับเซลเด้อเลขสิบเอ็ดเด้อนี่เด้อมาห้าเซลได้มานี่เด้อคือเจ้าเด้อสบายดีสบายดีอันนี้ก็มาห้าเซลแล้วฮอดเซลแล้วตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะขอมาขอบเจอเด้อพี่น้องอันพังไทยพังลาวเนาะที่มาติดตามแล้วก็ทุกมุมโลกเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่องค์เพื่อเป็นกำลังเจอเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย